Every Day with God Podcast ใช้เวลาประจำวัน เพื่อการเติบโตและลงลึกในพระเจ้า อ่านพระคัมภีร์ในหนึ่งปีกับนิกกี้และพิพพา กัมเบล โดยพันธกิจ Alpha International ประจำวันอาทิตย์ที่ 4 พฤษภาคม 2025 วันที่ 124 สามหนทางในการเปลี่ยนแปลงโลกของคุณ ข้อพระคัมภีร์ประจำวัน พระธรรมสุภาษิต บทที่ 11 ข้อที่ 9 ถึงข้อที่ 18 พระธรรมผู้วินิจฉัย บทที่ 1 ข้อที่ 1 ถึงบทที่ 2 ข้อที่ 5 และพระธรรมยอห์น บทที่ 4 ข้อที่ 1 ถึงข้อ 26 มาร์ติน ลูเทอร์ คิง จูเนียร์ อุทิศชีวิตเพื่อการเปลี่ยนแปลงในสังคม จนได้รับรางวัลโนเบล สาขาสันติภาพในปี 1964 ขณะที่มีอายุน้อยที่สุดในประวัติศาสตร์ เขาฝันถึงวันที่ลูกหลานของเขาจะไม่ถูกตัดสินจากสีผิว แต่จากคุณลักษณะนิสัย และฝันถึงโลกที่ทุกคนจับมือกันและพูดว่าเป็นไทแล้วในที่สุด ขอบพระคุณพระเจ้าผู้ทรงฤทธิ์ เราเป็นไทแล้ว มาร์ติน ลูเทอร์ คิง จูเนียร์ เป็นคริสเตียนที่มุ่งมั่นติดตามพระเยซู และเป้าหมายของเขาคือแผ่นดินของพระเจ้า ซึ่งนอกจากจะหมายถึงการกลับใจ และจากปัจเจกบุคคลแล้ว ก็ยังเกี่ยวข้องเชื่อมโยงถึงการเปลี่ยนแปลงสังคมอีกด้วย วันนี้ผมจะมาแบ่งปันถึง 3 วิธีที่เราสามารถเปลี่ยนแปลงโลกรอบตัวเราได้ วิธีแรก คือการเป็นพระพรให้กับประชาชาติของเรา ผู้เขียนสุภาษิตชี้ให้เห็นว่า วิธีที่เราดำเนินชีวิตไม่เพียงส่งผลต่อตัวเราเองเท่านั้น แต่ยังส่งผลต่อโลกรอบตัวเราด้วย ไม่ว่าจะในทางที่ดีหรือร้าย ในพระธรรมสุภาษิตบทที่ 11 ข้อที่ 10 ถึงข้อที่ 11 กล่าวว่า เมื่อคนชอบธรรมอยู่เย็นเป็นสุข บ้านเมืองก็เปรมปรี แต่ในทางตรงกันข้าม โดยปากของคนอธรรม บ้านเมืองก็ล่มจม ดังนั้นเราควรดำเนินชีวิตที่ไม่ดูหมิ่นเพื่อนบ้าน แต่ฝึกที่จะนิ่งเงียบ อย่าซุบซิบนินทา แต่เป็นคนที่ไว้วางใจได้ และรักษาความลับ เราทุกคนต้องการคนมีปัญญาที่รักพระเจ้าอยู่รอบตัวของเรา เพื่อให้คำแนะนำที่ดี พระธรรมสุภาษิตบทที่ 11 ข้อที่ 14 สอนว่า เมื่อไม่มีการชี้แนะ ประชาชนก็ล้มลง แต่มีที่ปรึกษามากก็มีความปลอดภัย แต่ถ้ายังไม่มีให้ทูลขอพระเจ้า ประทานที่ปรึกษาเช่นนั้นให้คุณ จงมีใจเมตตาและหว่านความชอบธรรม หากคุณดำเนินชีวิตเช่นนี้ โลกรอบตัวคุณจะได้รับการเปลี่ยนแปลง วิธีที่สองคือ การทำลายการแบ่งแยกทุกประเภท ในพระธรรมยอห์นบทที่ 4 เราเห็นว่าพระเยซูทรงมีการสนทนากับหญิงชาวสมาเรีย ซึ่งเป็นการขัดกับธรรมเนียมปฏิบัติในสมัยนั้น พระองค์ทรงทำลายกำแพงแห่งการแบ่งแยก3ประการ ประการแรก พระองค์ทรงยุติสงครามระหว่างเพศ รับบีที่เคร่งครัดในสมัยนั้น ห้ามไม่ให้รับบีทักทายสตรีในที่สาธารณะ แต่พระเยซูทรงมีบทสนทนาอย่างยาวนานกับหญิงคนนี้ จอห์น สกอตเขียนว่า แม้ไม่มีการเป่าประกาศหรือการประชาสัมพันธ์ใดๆ แต่พระเยซูได้ทรงยุติคำสาปแช่งจากการล้มลงในบาป ทรงคืนศักดิ์ศรีที่สูญเสียไปให้แก่ผู้หญิง และทรงเรียกร้องพระพรแห่งการทรงสร้างดั้งเดิมในเรื่องความเท่าเทียมทางเพศกลับคืนมาสำหรับชุมชนแห่งอาณาจักรใหม่ของพระองค์ ประการที่สอง พระองค์ทรงยุติการเหยียดเชื้อชาติและการแบ่งแยกผิว ชาวสมาเรียเป็นชนกลุ่มน้อยที่ถูกดูหมิ่นและไร้อำนาจ พระธรรมยอห์นบทที่ 4 ข้อที่ 9 อธิบายว่า พวกยิวในยุคนั้นไม่พูดจากับพวกสมาเรียเลย แต่พระเยซูทรงเอื้อมพระหัตถ์ออกไปหาหญิงชาวสมาเรียคนนี้ การเปลี่ยนแปลงสังคมต้องอาศัยการทำลายกำแพงแห่งการแบ่งแยกทางเชื้อชาติและชาติพันธุ์ ประการที่ 3 พระองค์ทรงยุติการแบ่งชนชั้นและการแบ่งแยกทางสังคม หญิงผู้นี้มีความสัมพันธ์ที่แตกหักหลายครั้ง และตอนนี้อยู่กับชายที่ไม่ใช่สามี แต่พระเยซูไม่ทรงตัดสินประณามหรือปฏิเสธเธอ ความรักของพระองค์เอื้อมไปถึงทุกส่วนของสังคม ส่งข้ามกำแพงแห่งชนชั้น วิถีชีวิต และฐานะทางสังคม ในบทสนทนานี้ พระเยซูตรัสถึงน้ำธำรงชีวิต ซึ่งหมายถึงพระวิญญาณบริสุทธิ์ พระองค์ตรัสในพระธรรมยอห์นบทที่ 4 ข้อที่ 14 ว่า คนที่ดื่มน้ำที่เราจะให้กับเขานั้น จะไม่มีวันกระหายอีกเลย น้ำที่เราจะให้เขานั้นจะกลายเป็นบ่อน้ำพุในตัวเขา พุ่งขึ้นถึงชีวิตนิรันดร์ การเปลี่ยนแปลงสังคมเริ่มต้นจากการที่พระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราก่อน วิธีที่3คือ การคร่ำครวญกับพระเจ้า เพื่อการนำที่ดี ในพระธรรมผู้วินิจฉัย เราเห็นสังคมที่วุ่นวาย ไร้ระเบียบ ชาวอิสราเอลเข้าสู่วงจรการไม่เชื่อฟัง การถูกกดขี่ และการร้องหาความช่วยเหลือจากพระเจ้า พระองค์ทรงตอบโดยการส่งผู้วินิจฉัยมาเป็นผู้นำพวกเขา พระองค์ทรงใช้คนที่ไม่น่าจะเป็นไปได้ มาเป็นผู้นำ ซึ่งเป็นกำลังใจสำหรับเราทุกคน โดยฤทธิ์อำนาจของพระวิญญาณบริสุทธิ์ ผู้นำเหล่านี้นำพาประชาชน และการเปลี่ยนแปลงโลกของพวกเขา การเปลี่ยนแปลงโลกไม่ใช่เรื่องของผู้นำที่มีชื่อเสียงเท่านั้น แต่เป็นเรื่องของทุกคนที่แสวงหาทางของพระเจ้า เป็นพระพรต่อประเทศชาติ ทำลายการแบ่งแยก และอธิษฐานเผื่อผู้นำที่ดี ให้เราลองใช้เวลาสักครู่ในวันนี้เพื่อใคร่ครวญว่ามีสถานการณ์หรือความสัมพันธ์ใดในชีวิตของคุณ ที่ควรได้รับการเปลี่ยนแปลง และคุณจะนำหลักการใดจากทั้ง3วิธีในวันนี้ ไปประยุกต์ใช้เพื่อเริ่มต้นการเปลี่ยนแปลงสิ่งนั้น ให้เราอธิษฐานด้วยกัน พระเจ้าที่รัก ขอทรงช่วยเราให้มีอิทธิพลที่ดีต่อบ้านเมืองและประเทศชาติ ขอทรงประทานใจที่เปี่ยมด้วยความรักที่ข้ามพ้นทุกการแบ่งแยก ขอทรงโปรดเจิมตั้งผู้นำที่ดีในวัฒนธรรมและชุมชนของเรา เพื่อจะเปลี่ยนแปลงโลกและถวายเกียรติแด่พระองค์สืบไป เราอธิษฐานต่อพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์ อาเมน หากต้องการอ่านบทอธิบายเพิ่มเติมสำหรับข้อพระคัมภีร์ทั้ง3ส่วน ได้แก่ ปัญญานิพนธ์ พันธสัญญาใหม่ และพันธสัญญาเดิม ท่านสามารถศึกษาร่วมกันกับเราได้ที่ ลิงก์ในคำอธิบายใต้คลิป Every Day with God หวังเป็นอย่างยิ่งว่าการเดินทางตลอดทั้งปีนี้ จะช่วยทุกท่านให้เติบโตและลงลึกในพระเจ้ามากขึ้นในทุกวัน ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ